ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะปอในช่อง IRONMANZING นะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกรถนะครับ รถแห่นะครับของเสี่ยนัทนะครับผม คันนี้ไม่รู้ตัวรถน่าจะมาจากใน Android นะครับผมแล้วก็เอามาแปลงขึ้นคอมนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ มีของแต่งอะไรมั่งนะอยากเห็นเรื่องของแต่งรถแห่แล้วนะนี่ข้างหน้านี่ไฟแบบโอ้โหระยิบระยับอ่ะแล้วเห็นกระจกปะไม่รู้จะติดไปทำอะไรนะเว้ยในที่สุดก็ดูอยู่บานเดียว ไฟก็ไม่รู้จะติดไปทำไมเป็นแผงนะเว้ยที่ก็ฟังก็ใส่แค่สองข้าง ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะเขาเอาไว้ทำอะไรนะไอ้ไฟพวกนี้เยอะๆนะผมก็งงเหมือนกันเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรวะเต็มไปหมดเลยแล้วข้างบนนะครับ ก็เขียนติดไว้เลยนะว่า IRZ นะครับรถแห่ IRZ กูคงภูมิใจแล้วเนาะทำให้กู <laughs> รถแห่ IRZ นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนี่ อะไรเนี่ย เอออ่านไม่ออกนะครับ ทัศนีเจริญซาวเหรอศรีสะเกษเหรอโอ้ข้างหลังก็มี IRZ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าปิดไฟก็จะมีอะไรสะท้อนแสงออกมานะครับ ข้างหลังก็เป็นลำโพงนะครับผม ลำโพงงานวัดนะทุกคนนะลำโพงงานวัด ข้างๆนี่ก็มีตากล้องนะครับ ยืนโยกนะครับ เหมือนเก่งไงเวนนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็มีอ่าเขาเรียกว่าลำโพงนะครับ เป็นหกดอกนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับลำโพงเหมือนกันนะแล้วนี้ก็เป็นเครื่องดีเจแล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ เครื่องหนึ่งนะครับ เอาไว้แบบเปิดเพลงนะครับ ข้างหน้าก็ลำโพงเพียบเลยนะ เพียบเลย แล้วก็มีไฟข้างบนอีกหนึ่งชุดนะครับผมล้อก็เป็นล้อสิบล้อเลยนะครับ <laughs> โอเค เราไปแบบฉลองกันหน่อยไหมงานบวชอะไรประมาณนี้เอาไหมเอาไหมเอ้ยจัดเพลงหมอลำมาหน่อยแล้ว
พี่ปอ
โอเคจัดเพลงหมอลำมาหน่อยครับโอเคครับมาต่อเลยนะครับ
พี่ปอ
ผมให้น้องไปหาเพลงมาแล้วนะครับ นี่มาแล้วนะอ้าวอ้าวอ้าวชูมือหน่อยแล้ว เออ รถแห่ครับโอ้โหอยู่หน้ารถกันเต็มครับ วันนี้มาเซิงกันนะครับผม ว้าว เออเออเออเอาหน่อย
อีกสักช่วงแล้วกันนะครับ
เออเออเออ มากันเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กชงเด็กช่างผู้หญิงผู้ชายนะครับ มากันเต็มเลย เอาเคลื่อนขบวนเร็วไป ไปเร็วพี่นัท ไปข้างหน้าดิไปข้างหน้า ไปไปเดินเดิน โคตรหาเอาใครมันเอามาวะ ส่งกลับไปดิใครมันเอารถแห่มาอีกวะคันเดียวก็เหลือเฟือแล้วไปไปพี่นัทไปเลยชนไปเลย ช้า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  ช้าช้า ไปครับเซิงครับผมเซิงครับ เซิงครับผม รถแห่ครับผมเซิงครับเซิงครับ นี่มันต้องแบบนี้ด้วยรถแห่มันต้องแบบนี้ไหนวะท่าไหนแล้ววะ ผมลืมไปแล้วทุกคนนะมันจะมีท่าหนึ่งที่ลงไปเต้นอยู่กับพื้นอ่ะกดอะไรแล้วนะเจ๊เนี่ย
ไม่รู้ดิพี่เดี๋ยวหากัน
กดอะไรแล้ววะกด R กด R นี่นี่นี่รถแห่ต้องแบบนี้นะทุกคน นี่ต้องแบบนี้นะ รถแห่ถึงใจสิ่งนี้นะบอกเลย เจสมอไซค์ก็มีว่ะไอ้เหี้ยมอไซค์ก็มีว่ะว่ะเกียร์นี้โคตรหาทุกคน เออขวาหลานไปเลยดีฉีกขาไปนะ สวย <laughs> ผมแปลกๆนะผมว่า <laughs> ในเกมมีรถแห่ โอ้เซิร์ฟนี้มันเฮฮาจริงว่ะไอ้เหี้ยมีมั่วหมดเลยครับโอ้เด็กช่างกันตีครับใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นเดี๋ยวตีกันนะ เฮ้ยอย่าตีกันโอ้พี่ดาดจี๊บอย่าตีกันอย่าตีกัน ใครตีกันน่ะส่งกลับไปเลย <laughs> เอ้ยตีกันนะไอ้นี่ตีมั่วไอ้ดิสเมทอ่ะ พี่นัทส่งกลับหน่อยพวกตีมั่ว โอ้คนอื่นเขาทำอะไรอยู่มันไม่รู้เลยเหรอวะ โอ้อย่างจมนะครับทุกคนมีพวกขวดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ผมไม่มาเต้นกันนะครับงานนี่นี่นี่โยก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 เอาเอาตำรวจนี่ปัญญาอ่อนไปทำเขาอีก โอ้วันนี้ก็มีตำรวจมาคุมงานนะแต่ตำรวจเสือกเอ๋ยเองนะครับ โอ้ยถอนถอนนะทุกคนนะไปไปไปเอาแล้วทำไมรถมันเอียงข้ามแบบนั้นนะ อ๋อคนขึ้นเหรอ อ๋อรถแห่จะพังไอ้สัตว์รถแห่จะพังรถแห่คว่ำ
รถแห่คว่ำครับ
พี่นัทเฮ้ยส่งส่งคนที่อยู่บนหลังรถพี่นัทออกกลับให้หน่อยดิมันขึ้นไม่ได้คันนี้ขึ้นแล้วมันเอียง เอาเอาเรียบร้อยรถแห่กูนอนแล้วรถแห่กูนอนแล้ว
เอาเอา
เรียบร้อยรถแห่กูนอนแล้วทุกคน เอาเอาเต้นเซิงก่อนไอสัตว์จังหวะนี้อ่ะเซิงมาก่อน มาเซิงก่อนทุกคนรถแห่พังนะ ไปเลยพี่นัทช้าๆโอ้โหตำรวจแม่งก็เอาเสือกเอารถมาเนาะ ไปเลยไปเลยพี่ชนไปเลย เออเออ ไป ดูคนที่แปลกๆนะวันนี้ผมจะแห่ไปถึงตรงนั้นพอนะไม่ไม่ไปไกลนะเอาไม่ขับอ่ะพี่นัท เราไปไม่ไกลนะทุกคนนะ นี่ใครที่ชอบแนวนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับที่เซิร์ฟผมนะครับผม มีทุกรูปแบบมีทุกแนวนะ ไม่ว่าจะเป็นรถงงรถแห่รถซิ่งรถแว้นอะไรก็มีหมดนะครับ ชนไปเลยพี่เกรงใจอะไรมันนะ เออบีบแจไล่ไปดิพี่รออะไรอ่ะ สวย กูชอบว่ะไอ้เหี้ยรถแห่ นี่เดินเล่นไปแบบนี้ดีกว่าเอาใครมันขึ้นมาพี่แบนมันดิ นี่ต้องแบบนี้นะครับทุกคนเดินโยกนะครับ นี่ไอฟิวไอฟิวฟิว แปลกๆดีนะทุกคนนะกิจกรรมแนวใหม่ๆบ้างนะ แห่นะแห่นะรถแห่นะ นี่ไปไปพี่นัทไป ไปไปไป ไปที่ลานกว้างอ่ะพี่ไปที่ลานกว้างตรงนู้นอ่ะ นี่เดินโยกแบบนี้เท่กว่าแล้วเรานะ เธอไม่รีบนะทุกคนนะ เลี้ยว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  นี่ไปไปรถแห่นะครับทุกคนเท่ๆนะ เออเออเต้นหน่อยเต้นหน่อย เออเออเออรถแห่เร็วไปแล้วรถแห่เร็วไปแล้วเร็วไปแล้วรถแห่ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจัดกิจกรรมใหญ่ๆรถแห่ให้นะครับทุกคนเดี๋ยวจัดแบบนี้เลยเดี๋ยวใครชอบก็อย่าลืมแบบกดไลค์มานะบอสออกบอส เงอะเออเออเออ ไป เอ้ยถ้ามันขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวรถก็คว่ำอีกหรอก ไปไป ผมไม่มีใครเต้นกับเราเลย เซิร์ฟนะทุกคนนะ แปลกใหม่นะทุกคนนะ จี ที เอ รถแห่ไม่มีเซิร์ฟไหนทำหรอกในไทยอ่ะถ้าไม่ใช่พวกผมอ่ะ ไอพวกนั้นอีกแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
วงมา
อย่าขึ้นอย่าขึ้นรถแห่นะรถแห่มันบั๊กนะขึ้นอ่ะ ไม่ไม่ไม่ แม่เรียบพร้อมมาเหลือเกินมารถแห่คันเดียวนะทุกคนนะมากันพร้อมเลยนะ ตรงนี้เลยพี่เลี้ยวเข้าเลยลานกว้างเนี่ย เออเออ ตำรวจตำรวจมาก่อนนะครับงานนี้นะครับใหญ่จริงๆสรรหาทำกันหน่อยเฮีย อย่างจี้ จอดเลยพี่จอดเลย เซ็งเลยเซ็งเลย เออเออ เอาเลยจัดเลยเต้นเลย เยสเยสฟิวอ่ะกระโดดกบอ่ะฟิวอ่ะ นี่ตีลังกาไปหนึ่งที จูเนียร์ท่าอะไรนะท่าเซ็กซี่อ่ะ
ดูดูไอบีเอ็มหน่อย
เอ้ยตะโกนไปหน่อย พ่อมึงตายอะไรแบบเนี้ยทุกคนโอ้โห
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ เออเออเด็กแว้นเด็กแว้นรออยู่นะใครอยากจะบวกกับพวกผมก็มานะครับ นี่โยกโยกโยกท้าด้วยนะแบบมาดิวะมาดิวะอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ก็ก็ จ้าไปแล้วนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับใครชอบกิจกรรมรถแห่แบบนี้ก็เดี๋ยวแอดมินจะจัดให้เล่นบ่อยๆนะครับถ้ามีอะไรมานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ